One eternity later.
คนสวยเสียหวย จน
เอาต่อ
พูดให้จบ
จนงงงวย
รอบที่สอง
คนสวย
คนสวย
เสียหวย เสีย
เสีย
หัวคุย
คนสวยเสียหวย
จน
หัวคุย
จน
งงงวย
จนคูควยอะไร
คนสวยเสียหวยจนงงงวย เออ ไป
เก่งเกิน
คนสวย
คนสวย
เสียหวย จนงงงวย
คนสวยถูกหวย
คนสวยเสียหวย จนงงงวย
ได้ครับ
คนสวยเสียหวย จนงงงวย ไป
คนสวยถูกหวย
ไป คนสวยหัวหวย
คนสวยถูกหวย
คนสวยถูกหวย
ถูกหวย
ถูกหวย
ได้แค่นี้
ต่อเอาต่ออีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
คนสวยถูกหวย ได้แค่นี้ คนสวยถูกหวย
แค่นี้เหรอ
จำได้แค่นี้
แค่นี้เหรอ
มา
อ้าวเอาหัวออก
อะไรดูคนคนสวยวะ
ปิดเพลงปิดเพลง
เอาหัวออก โอเค
มันอยู่ในจิตใต้สำนึก
ถ้าพูดถูกก็ได้1 คะแนนถูกปะ
ใช่ คิดดีๆคิดดี
หนึ่งคำคือ1 คะแนนนะ
แต่ถ้าถูกไม่เรียงได้ปะ
ๆคิดดี
ถ้าถูกแบบไม่เรียนถือว่าถูกปะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ มีคำบ้างว่าอะไรบ้าง
ได้อยู่4 พยางค์
ๆคำที่คุณได้มาเมื่อสักครู่นี้ มีมากกว่า4พยางค์
มากกว่า4 พยางค์
ประมาณ 7-8 พยางค์อ่ะพูด 3 2 1 ไป
คนสวยถูกหวย รวยจังเลย กูตอบเองเผื่อถูก
อีกทีอีกทีอีกที
คนสวยถูกหวยดูหวยรวยจังเลย
โอเค
เดียวพูดไปทั้งหมด3 คำ 3 คะแนนค่ะ
แล้วก็อยากเต็มๆว่าอะไรอะค่ะ
คนสวยเสียหวยจนงงงวยเหรอ
คำที่ถูกก็คือคนสวยเสียหวยจนงงงวย
เฮ้ยโคตรเก่ง
ใครเก่ง
อ้าวทีมที่สอง พร้อมแล้ว
เก่งมันเลย
จาซามา เขาชอบมาตอนเช้า ได้นะ ไปสกิดเลย
เริ่มนะ1 2
ไป
15 วิ
จาซา
จาซา
หาตา
จาซาไปกับปลา
เขาชอบมาตอนเช้า
จาซามาหาตา เขาชอบมาตอนเช้า
ไป
หนึ่งสอง
จาซา จาซา ไปกับตา
กามา
ไปกับตา
ไปกับตา
เขาชอบตา
เขาชอบตา
ไปตอนเช้า
ไปตอนเช้า ไปก็
จาซา
จาซา
ไปกับตา
ไปกับมา
ไปกับตา เอ้าไปกัน
จาตา ไปกับตา จาตาไปกับตา
จาซาไปจับตา
ตอนเช้า
ตอนเช้า แค่นี้เหรอ
จาตาไปกับตาตอนเช้า
ไปกับตา
ตอนเช้า
จาซา ไปกับตาตอนเช้า จาซาไปกับตาตอนเช้าจาซาไปกับตาตอนเช้า
อะไรอะตาชาไปกับยายตอนเช้าเช้า
เอาหัวออก
เอา
ใช่ไหม
เอาหัวออก เอาหัวออก เอาละ
อุ้ยแบบไอพีไม่ห่ำ
จะสรุปเลยไหม อ่ะถือไมค์
1 2 3 4 5 6 7
มีทั้งหมดกี่พยางค์
ว่า
ตาชาไปกับ
พูดช้าๆชัด
ตาชา ไปกับยา ตอนเช้า
จาซามากับตาเขาชอบไปตอนเช้า จำไม่ได้ผมจำสลับ
ยาวมาก
ๆหนึ่งสอง
ไป
รถหักหนี
ยังเป็นคนมันเลยดอก
รถหักหนีหมี ชนกลวยสีส้ม
รถ
รถ
ของฉันปะ
รถ หักหนี รถหักหนีหมี
รถ
หมดเวลา
เวลา
หมดเวลา
พูดให้ปวดแล้วตายห่าแล้ว รถถัง รถถังสีหมี
รถอะไรรถไก่หี นี่ไปไกลอยู่นะ
ได้ปะรถถังสีหมี
รถตักสีพิงค์ รถกัดเหรอรถตักสีไว้ดอก
อันที่สองไปเลย
เอาเลยเหรอ
หมดเวลา
รถกัด รถตักสี รถกัดสีรถตักสีพิงค์
รถสายสี
รถตักสีพิงค์
รถถังสีพริก
รถตักสีพิงค์
รถถังสีพริก รถถังสีพริกหมดเวลา
เจ็ดพยางค์ฮะเจ็ดพยางค์
เอาหูฟังออกเอาหูฟังออก
เจ็ดพยางค์ที่เขาพูดไปสี่พยางค์
ให้คิดไงให้คิดเอง
เออเอาบอลกันหีอะไรไว้
ต้นทาง
งานปากไม่ออกอ่ะ
เจมัน
พี่เน่งเขาไป
แกล้งเราอ่ะ
รถถัง
เจ็ดพยางค์คิดเลย คิดเลยเจ็ดพยางค์
เดาเลยเดา
รถถังสีพริก
เกลือจิ้มมะม่วง
สีพริกสีเหี้ย
รถถังสีพริก
ปิดทำไมมันก็รู้อยู่แล้ว
ถนน
รถถังสีพริกเลอะถนนว่ะ
อ๋อพลิกพลิกคว่ำไม่ใช่พลิกเหรอ พลิกคว่ำ
หรือมดกัดอะไรก็ไม่รู้ มดตัดมดกัดเหลือ
รถถังสีหมี
ประโยคที่ถูกต้องคือ รถ หัก หนีหมี ชนกรวยสีส้ม
โอ้โหถ้ากูตอบนะ
อ่ะรอบสุดท้ายของทีมที่สอง
เอายังเล่นอีกเหรอวะ
พร้อมนะ 1 2 3ไป
ทวงหนี้แล้วหนี ไม่มีไม่จ่าย
ไม่มีไม่ขาย
ไม่จ่าย
ทวงหนี้
ดวงดี
ทวงหนี้
ดวงนี้
ทวงหนี้
วันนี้
ทวงหนี้
ทวงหนี้
ไม่มี
ไม่มี
ไม่หนี
ไม่หนีไม่จ่าย ทวงหนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ทวงหนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายทวงหนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ทวงหนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
อย่าใส่หัว
ทวงหนี้
อย่าใส่หัว
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ทวงหนี้ ทวงหนี้
สวยดี
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
แบบ
สวยดี ไม่หมี ไม่หนีไม่ล้าง
อะไรของมันวะ
ถอยดิถอยดิทวง ทวงไปดี
ไปเลยไปต่อ
สวยดีไม่หมี
เอาเวลา
เวลา ฟังออก
ได้ข้อสรุปแล้วไหม
16พยางค์16
อ่ะ พร้อมแล้วมั่นใจก็พูดออกมาอ่ะ
6 7 8พยางค์
มั่นใจแล้วค่อยพูดออกมา
ทวงหนี้ ทวงหนี้ ไม่มีไม่จ่าย ทวงหนี้ ไม่มีไม่จ่าย
โอ้โห เป็นไงล่ะ มินว่า
ทวงหนี้ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
นี่ทำไม
ประโยคเต็มๆ
เพราะฉะนั้นแล้ว
ไม่เหมือนไม่มีกูไม่จ่ายอะไรเงี้ย
ประโยคเต็มก็ไม่ใช่
เอาไอ้มิน
ไม่นานไปไหนนะ
ไม่ล้างไม่ดีเหรอ
อ๋อมันผิดตั้งแต่มึง
อย่าบอกว่าผิดตั้งแต่คนแรก
มึงนี่ตั้งแต่คิดจะพักขึ้นหลุมขึ้น
คนแรก
อะไรนะ
แล้วมันฟังไม่ออก
อย่าร้องน้องอย่าร้องไห้ มันไม่ได้เศร้า
แต่ถูกเยอะอยู่
โอเค
ทวงหนี้ แล้วหนีไม่มีจ่าย
เห็นไหม ไม่ล้างไงลูกเฮ้ย
มันมาของมึงเลย
ไป
ผีบอกหวยรวยยกซอยผีบอกหวยรวยยกซอย
แทตี
ทำมันยาวไป ทำมันยาวไป
ผีบอกหวยรวยยกซอยผีบอกหวยรวยยกซอย พยายามพยายามเหลือสั้นเลย พูดสักทีดิอีเหี้ย หมดเวลา ไม่พูด
ไอ้เหี้ย อีอ่ะถือไว้ อีไปหวยไปไป
ถูกหวย
ไอ้เหี้ย ทำไมเยอะ อีบอย
หวย หวย
นอน นอน
อี
ไอ้นั่นกูไม่ใช่
นอน
เอานะ อี ต่อ ไป ต่อแต่ แล้ว
สีสัน
เอา
เร็วเร็วเวลาอยู่
เอาใหม่สีสันสดตัด สีสันสด สีสันสด สีสันสด
สีสันสด สีสันสด
สีสันสด
สีสันสด
ได้แค่นี้
ได้ หมดแล้ว
หมดแล้วเอามา
กี่พยางค์
อ่ะ ว่ามา
มาจากมัน
สีสันสดใส
หกพยางค์
เจ็ดไม่ใช่เหรอวะ
หก
นะจ๊ะ
ตอบว่าอะไรนะ
สีสันสดใสนะจ๊ะ
สีสันสดใสนะจ๊ะ
ฉันนะบอกว่า ผี ผีบอกหวยรวยยกซอยแล้วทีนี้ก็เลยคิดในใจว่า ดอกหนอนพูดลอยๆเฉยๆไม่บอก บอกเอ้ยแต่ว่าคำอะไรเนี่ยแล้วผีบอกหวยรวยยกซอยคำอะไรเนี่ยนี้เฉย
อ๋อสะบดสะบดสะบด
ผีบอกหวยรวยยกซอย
มีโอพูดผีบอกหวยรวยยกซอยเสร็จใช่ไหม เนาะเขียนต่อแต่อะไรเสร็จปุ๊บอีหมอหันมา
กวนมันไม่ยอมพูดสักที
มันน่าจะใช่งั้นเลยอ่ะ
มึงใส่เต็มมากอ่ะ